ไปครับหาทุนกันต่อครับ ค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ โอ้วันนี้มันมาจริงนะครับสาวถ้ำนะครับอู้สวยครับ แต่มาหมื่นเลยครับเบรกแค่ห้าพันเองนะ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตทุกท่านนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมาเกมสาวถ้ำนะครับ top one นะครับของ พี จี นะครับ มาดูนะครับวันนี้มีสี่สิบบาทนะครับจะไปยังไงนะครับ เอ้าฟรีเข้ามาแล้วครับ สวยครับ หาทุนไปก่อนนะ บวกมาสามร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จะบวกมาเท่าไหร่ครับมาลุ้นกันนะครับเราจะมีทุนไหมนะครับจาก scatter ชุดนี้ครับ ได้ซ้อนกันเปล่า ไม่ซ้อนนะครับ สอนมาเลย อืม เป็นช่วงฟาร์มทุนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองครับ สวยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ มา เยี่ยมครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ ได้มานิดนึงครับ ไปดูไม้ละสามสิบบ้างครับขยับไปครับ สวยครับ ได้มาอีกหกร้อยผม มาป่ะ มาห้าสิบเริ่มเงียบครับ เดี๋ยวเพิ่งเงียบนะครับ มาก่อนครับ ม่วงมา อุ้ยม่วงมาให้จริงด้วยครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยม ยังได้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ มีทุนเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผม ไปครับหาทุนกันต่อครับ ค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ โอ้วันนี้มันมาจริงนะครับสาวถ้ำนะครับโอ้สวยครับ แต่มาหมื่นเลยครับเบรกแค่ห้าพันเองนะครับ สวยครับ มาว่า scatter ไม่มาลุ้นต่อครับ เอามาจนได้ครับ scatter ของเราครับ จบ scatter นี้ก็คือปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับวัดดวงกันเลยนะครับมาไม่มานะครับให้ scatter เป็นคนกำหนดนะครับ โอเคครับให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ได้มาแค่นี้เอาแค่นี้ครับ ก็วันนี้นะครับสับสาวถ้ำนะครับก็บวกมานะครับหมื่นนิดๆนะครับก็โอเคนะครับเราพาทุนมาไม่เยอะนะครับได้แค่นี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจกับเฮียเมาด้วยนะครับใครคอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้ครับผม แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First นะครับที่ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ช่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ช่องของคอนเทนต์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมมันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ สำหรับสาวถ้ำนี้นะก็เป็นการเคาะไปเรื่อยๆนะครับเคาะทบเคาะทบไปครับเพียงให้จังหวะนะครับแต่เดี๋ยวรู้สึกว่ามันเริ่มตึงนะครับก็เลยพอก่อนดีกว่านะครับ วันนี้นะ เสาร์นี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ